หกเดือนก่อนหน้านั้น เฟซบุ๊กที่รัก อย่ามาหวังอะไรจากฉันเสียให้ยาก นี่ถ้าซูเปอร์มาร์เก็ตสมัยนี้ ไม่ต้องบอกให้เป็นสมาชิกแฟนพงแฟนเพจก่อนถึงจะได้คูปองลดราคา จ้างก็ไม่สมัครหรอก เช้าวันรุ่งขึ้น ตื่นนอนมา สุกฤตไม่ได้ละจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อเตรียมตัวไปทำงานเช่นทุกวัน การเข้าไปเช็คเฟซบุ๊กกลายเป็นสิ่งแรกที่ทำทุกเช้า เรียกได้ว่าติดสังคมอย่างนี้เข้าแล้ว ในวันนี้เขามีเพื่อนในเครือข่ายเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว รับตั้งโอ๋เป็นเพื่อน และมีเพื่อนอีกสองคนชวนเล่นเกมคือ ทรงศักดิ์เทอร์โบกับไอ้ซ้ง เฮ้ย เราไม่ใช่คนดังขนาดนั้น โปรแกรมหรือฐานข้อมูลของเฟซบุ๊กต้องมีบางอย่างผิดปกติแน่เลย สุกฤตตื่นขึ้นมาพร้อมทำกิจกรรมเดิม ๆ นั่นไง เอาอีกแล้ว คราวนี้ต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น และแล้วสิ่งที่สะดุดตาในสุกี้สุกี้ก็คือข้อความแสดงสถานะ หกเดือนที่แล้วงั้นเหรอ ขณะเขากำลังสับสนอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เสียงมือถือดังขึ้น เฮ้ย สุกฤต ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว มีประชุมตอนเก้าโมงจำไม่ได้หรือ
Bawanik Kavu. Anizerbi.
Nibelarb.
Glurbix. Rimsey Frelko. Oh.
เช้าวันรุ่งขึ้น หู คนอะไรชื่อฝ้ายฟู สงสัยต้องน่ารักแน่ ๆ เลย เช้าวันรุ่งขึ้น แย่ละสิ สุกฤตโผล่ออกมาพลางลุกจากเตียงทันทีไปยังร้านโจ๊ก
พ่อหนุ่มจ๊ะ พอมีเหรียญให้ยายสักห้าสิบบาทไหมจ๊ะ
คุณยายครับ ผมก็ไม่ได้พกกระเป๋าตังมาเหมือนกัน ผมขอไปซื้อโจ๊กก่อนแล้วจะกลับมา ขอโทษทีนะครับ ตะกี้คุณยายกำลังหาเศษตังใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่จ้ะ เมื่อกี้บอกว่าไม่มีเงินไม่ใช่หรอ แล้วซื้อโจ๊กมาได้ไงล่ะ
เรากลับกันเถอะค่ะคุณยาย ฝ้ายว่าคนสมัยนี้แล้งน้ำใจ
หกเดือนต่อมา
Merg.
ออลอิน
Usafika.
เช้าวันรุ่งขึ้น เงินสดเกือบหนึ่งล้านบาทยังคงอัดแน่นเต็มกระเป๋าเป้เดินทาง
เฮ้ย น้องครับ อย่าขี้เซาสิครับ
พวกคุณเข้ามาในนี้ได้อย่างไร
เราต้องถามพ่อหนุ่มมากกว่าว่าคุณเป็นใคร
ผมชื่อสุกฤตครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
พ่อหนุ่มรู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไปบ้างน่ะ จะบอกอะไรให้นะ โต๊ะที่นายเข้าไปร่วมวงเล่นน่ะ โต๊ะประจำของเฮียตงเขา พ่อหนุ่มเอ้ย รักจะมีชีวิตอยู่ในวงการนี้ ต้องรู้จักมารยาทบางอย่างก่อน เข้าใจไหม
ครับ
Kibo! Oh! Oh! Jalurki! Jalurki! Excuse, excuse. Oh! Oh! Oh!
อยู่ตรงนั้นแหละไอ้หนุ่ม อย่าทำตัวมากเรื่องเข้าใจไหม เพ่นเร็วลูกพี่ ตำรวจมา
คุณฝ้ายฟู
ขอโทษนะคะ เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ ผมแค่คิดว่าเราเคยอาจพบกันมาก่อน สวัสดีค่ะ พี่สุกี้สุกี้หรือเปล่าคะ เฮ้ย ตำรวจบอกว่าบ้านพี่โดนบุกรุก พอพี่หายไปเฉย หนูก็เลยช่วยดูแลบ้านพี่ให้ไง พี่รู้จักโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจหรือเปล่าล่ะ อ๋อ ไว้พี่ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไร พี่จะพาไปเลี้ยงข้าวนะ ต้องถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานสักหน่อย เช้าวันรุ่งขึ้น
คุณย้ายไปที่ห้องรองผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์และแผนงานได้เลย วันนี้คุณเพิ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่ ผมให้คุณทำงานครึ่งวัน
ครับ ร้านอาหาร ณ เวลาห้าโมงเย็น สุกฤตนั่งรอตั้งโอ๋ที่ร้านอาหาร ระหว่างนั้นชายหนุ่มพยายามติดต่อตั้งโอ๋ทุกวิถีทาง เฮ้ย ภาพที่ถ่ายคู่กับเด็กสาว เหลือเพียงภาพเขาคนเดียว บทสนทนามากมายที่เขาเคยพูดคุยกับตั้งโอ๋ค่อยๆหลั่งไหลมาในมโนสำนึก เขานึกย้อนไปวันแรกที่รู้จักเธอ ฮัลโหล ขอโทษนะคะที่ผิดนัด ตอนนี้โอ๋เหลือเวลาไม่มากแล้ว ตั้งใจฟังโอ๋ดีๆนะคะ โอ๋เดินทางมาจากโลกอนาคต โอ๋สงสัยตั้งแต่เด็กๆแล้วว่า ทำไมพ่อมีรอยแผลเป็นตรงแก้มซ้าย พ่อเล่าให้ฟังว่า พ่อถูกโจรขึ้นบ้าน โจรทำร้ายพ่อ โรงเรียนจัดทัศนศึกษาย้อนเวลา โอ๋เลยแอบหลบออกมา และคิดเอาเองว่า ถ้าพ่อเห็นเฟซบุ๊กในอนาคตอันใกล้ คงหาทางป้องกันได้ อะไรนะ พ่อของโอ๋งั้นเหรอ แต่พอจบทัศนศึกษา โอ๋กลับบ้านไปหาพ่อ ใบหน้าพ่อก็มีรอยแผลเป็นอยู่ดี โอ๋ตัดสินใจซื้อทัวร์ย้อนเวลาอีกครั้ง แต่ยังไงพ่อก็ถูกคนทำร้าย ทำได้แค่แจ้งตำรวจให้พาพ่อไปส่งโรงพยาบาล พอได้แล้ว พี่ไม่สนุกด้วยนะ สัญญาณโทรศัพท์ขาด สุกฤตนั่งจมอยู่ในห้วงความคิดของเขาต่อไป ไม่เคยหวั่นใจเรื่องอนาคตเช่นนี้มาก่อนจริงๆ สองอาทิตย์ต่อมา ผมขอให้คุณฝ้ายเดินตามความฝันที่คุณฝ้ายมุ่งมั่นที่จะทำประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
อีกมุมหนึ่ง มีเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งยืนสังเกตการณ์ทั้งหมด ด้วยรอยยิ้มและถอนหายใจอย่างโล่งอก และเดินปะปนไปกับฝูงชนก่อนหายลับไป